ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น200ครั้งกันแล้วค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ k m m k ด t h กันแล้วนะคะสําหรับใครคะ่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครคะ่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกคะ่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้คะ่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยะคะ่ะชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมเตกข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้คะ่ะไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือ สมัครผ่าน Gmail ก็สามารถที่ข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วเข,เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะบริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่โรงการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเลทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะโพสตรง โพสสาธารณะด้วยนะและคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะกดคัดลอกลิงด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณนะคะวันนี้ก็จะเพิ่ม100แชร์ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะหนึ100แชร์นะคะยังไม่ถึง1บาทเลยนะก็ถูกมากๆเลยนะคะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่ารัการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอคะ่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อครั้งมาเติมหนึ่งพันบาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่อมอีกสปเซ็นค่ะแล้วก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถบันทึกไปแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการในธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปของเรานะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันดา้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอังเปา wallet ค่ะก็สามารถดําเนินการได้ป,ปังเปา wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะคะจากแอปอังเปา wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิลเพสนะคะก็เติมคันต่ำ20บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งมาเติม5,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก5%ค่ะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมอนนี่วอลเล็ตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกนะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินนนกกาาารรตตมมไปไปปด้้เเลยคคค่่่ะะะสววืองี็็จน ประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทําการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่าำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กําลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าชา้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะพบปัญหาอะไรเนาะล้วก็ใส่ข้อ ข้อคความนะะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถที่แ r a ไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคี่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัราคอ m ม i s s i o n อีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดแชร์ของเรากันเนาะ โพสต์นี้นะคะยอดแชร์อยู่ที่21ครั้งนะคะข้างล่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราซูมให้เนาะอยู่ตรงนี้นะคะมีอยู่21ครั้งนะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดแชร์ของเราค่ะจากเมื่อกี้เนาะมีอยู่แค่21ครั้งเองนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น200ครั้งกันแล้วค่ะก็ดําเนินการไวมากๆเลยนะคะแล้วแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยนะคะสั่งซื้อยังไม่ถึง2อง3นาทีเลยนะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะหากยอดเกินไปเนาะเกินไปเกือบอีกเข้านึงเลยนะก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะเขาชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้บริการ กันดดูได้ค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM m เอคเค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจนะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ